ตั้งท้อง สี่ เดือนหลังเลิกแฟน เปิดชีวิตล่าสุดบีมลูกสาวดี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่หายหน้าหายตาออกไปจากวงการบันเทิง สำหรับบีมวรานิช จิราโรจน์เจริญ นางแบบสาวที่เข้าสู่วงการด้วยการถ่ายมิวสิกวิดีโอและเล่นโฆษณา ซึ่งสาวบีมค่ะยังเป็นลูกสาวของดี๋ ดอกมะดัน นักแสดงตลกชื่อดัง ซึ่งบีมนั้นเป็นลูกสาวคนแรกของครอบครัว และมีน้องสาวหนึ่งคนนั้นก็คือเบลชยานิชซึ่งหลังจากที่สาวบีมตั้งท้องกับแฟนหนุ่มนอกวงการ แต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวได้ สาวบีมก็ได้กลายเป็น single mom อย่างเต็มตัวค่ะ โดยสาวบีมยังได้เปิดเผยว่า พอบีมรู้ตัวว่าตั้งท้อง สิ่งแรกที่บีมคิดได้ คือบีมต้องบอกแม่ก่อน เพื่อปรึกษาหาทางออกกัน ซึ่งคุณแม่ถามว่ายังรักกับพ่อของน้องหรือเปล่า พอบีมตอบว่าไม่ได้รักกันแล้ว คุณแม่บอกบีมว่าถ้าไม่รักกันก็ไม่ต้องแต่งงาน หลานคนเดียวแม่ช่วยเลี้ยงได้ ตอนนั้นบีมรู้สึกโล่งมาก เพราะถ้าแต่งงานเพื่อให้ลูกมีพ่อ ให้ครอบครัวคบก็ไม่จำเป็น เรื่องการดูแลลูกชายได้คุณแม่และน้องสาวคอยดูแลให้ระหว่างที่ตนไปทำงาน ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุข ส่วนอดีตแฟนหนุ่มนอกวงการที่เลิกลากันไป ก็ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมลูกชายบ้าง แต่ตนไม่อยากให้มาเท่าไหร่ เพราะค่อนข้างยุ่ง และเรื่องก็จบกันไปแล้ว ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูฝ่ายชายยื่นมือมาช่วยเหลือบ้าง แต่ตนไม่ได้เรียกร้องอะไร เพราะตอนนี้สามารถดูแลทุกอย่างได้เองไม่มีปัญหาอะไร ทางทีมข่าวขอเป็นกำลังใจให้กับคุณบีมด้วยนะคะ